ฮาอย่างเดียว
วิธีการง่ายๆครับ
ดีคะ ฟังนะคะ
มันมีข้างบนข้างล่างและข้างบนนู้นเลยนะครับ ให้ทุกท่านขึ้นบันไดไปนะฮะด้วยวิธีใดก็ได้นะครับไปอยู่ข้างบนเสร็จปั๊บแล้วก็โดดลงมา
อ่า โดดโดดโดดยังไง
ชั้นที่หนึ่งสีส้มนี่แหละ
อ๋อตรงนี้ชั้นหนึ่งก่อน
แล้วก็โดดลงมาชั้นนี้
สองที
พอถึงชั้นนี้แหละมันจะเกิดเหตุ
ทำไงคะ
มีกระดาษนะฮะ ร่วงจากฟากฟ้า
ปลิวลงมา
ประหนึ่งเหมือนเงินตราจากพระเจ้า คว้าได้มากเท่าไหร่คว้าให้เต็มที่เลย
ฮะ
เพราะว่ามันจะเปรียบเหมือนชีวิตของท่านทั้งหลายที่จะมีลาภยศถาบรรดาศักดิ์มากที่สุด
ไหวคว้าเอา
เอาให้เต็มที่คว้ากาอากาศเพราะว่าลาภลอยมาแล้วแต่วันนี้เป็นกระดาษเฉย
แต่ไม่ได้ยืนคว้างง่ายๆ
ๆเนี่ยมันจะต้องอยู่บนนี้แหละ
สมมติปั๊บลองล่วงมาปุ๊บปุ๊บ
มันก็ต้อง
ปั๊บนี่ได้ อย่างนี้ถือได้เพราะกลางอากาศถือว่าได้
ถ้าล่วงมาไกลๆเว้ย
เอาละให้จับคู่กันก่อนนะ
ค่ะ
ครับ
พร้อมนะครับเลือกเอาเองรักใครไม่ชอบใครหรือไม่ชอบใครหรือไม่ชอบใครก็เลือกไป
ยาก
พร้อมเชิญเลือกมาก่อนนะครับเอาเลย
อ่าเลือกเลยชอบใครก็จับเอาเลยค่ะเอาเลยเอาเลย
เลือกเลย เอาละ อ่าเลือกก่อนได้ก่อน
อ่า
อ้าว
อ่าอ๋ออ๋อ
ครับ อ้าว
อ่ะ
เอาไงครับเอาไงครับเอาไงครับ
ตกลงตามนี้ ยังไงเนี่ยสองสองมือ
เออ ดูน้องแยมดูดิน้องแยมจะเลือกผมเนี่ย
อ่ะตกลง
ตกลงน้องแยมเลือกใครครับ
เลือกลุงหม่ำเพราะมันอบอุ่น
สรุปเลยคือน้องแยมเนี่ยคู่กับแย้
ของเอกก็เลือกโหน่ง
เอ๊ะเลือกคุณโหน่งไป
เอกต้องคู่กับอืด
แต่ แต่เท่งอ่ะ
เดเดคู่กับโดม
อ่ะตกลงผู้ชายกับผู้ชายนี่นะ
จับคู่กันไป
สามบวกหนึ่งสามช่าคือสามใบดาราหนึ่งแต่คุณหม่ำสองใบพอเพราะว่าต้องต่อเหลือเวลาให้มากๆให้น้องแยมหยิบหนึ่ง
สองใบ ใบเดียวใบเดียวใบ
ได้แล้วไปเสียบไปนู่นนะฮะเห็นน้องสองคนนั้นนะอยู่ข้างหน้าเขาจะมีมีเหล็กแหลม
อ่า
ครับ
ไปเสียบที่นั่น
ฮะ
เสียบที่เหล็กแหลมหรือ
เหล็กแหลมฮะเหล็กแหลมฮะ
เหล็กแหลมนะครับ
น้องนะให้มันเป็น mark เฉย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเสียบไปเด็กแหลมนะทำไมอ่ะ
เหล็กแหลมครับ
สองแดนเซอร์นั้นไปเสียบเขาไม่ได้นะ
ไม่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวก็เสียบเหล็กแหลมไง
เวลานี่ไม่มีจำกัดเนื่องจากว่าพอได้ครบปุ๊บไปเสียบปั๊บดาราปั๊บไปเสียบพอเสียบปั๊บ หยุดเวลาใครใช้เวลาน้อยสุดได้คะแนนไป
อ๋อ
โอเค
เอาละ
ใครก่อนดี
คู่แรกใคร
น้องน้องก่อนเลยน้องก่อนเลย
ฮะ น้องนะ
น้องก่อนเลยเพราะจะ
เอาเอาเอาหญิงสาวก่อนดีกว่า
ได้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 ผมก่อนนะมามา
เออ
อ่าคุณหมามคุณหมาม
มาป้าป้า
หมามขึ้นนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องแยมตาม
ยาม ไปตามลุงมา
พร้อมนะครับอยู่ข้างบนเป็นไงครับ
สูงอ่ะ
พร้อมไหม
เดี๋ยวก่อน
พร้อมไหม
เอาหลังลงไง
เอาหน้าลงอะหน้าลงกันเลย
ไม่เอาเดี๋ยวเสียหน้า เอาตีลังกาลงก็ได้ใช่ไหม
ยังไงลงก็ได้
เอาหลังลงดีกว่า
เอาหูลงก็ได้เอาศอกลงได้หมด
เอาหลังลงดีกว่า
หลังลงก็ได้พร้อมไหม
เอาข้างลงได้ใช่ไหม ฮะ
นี่นี่ถ้าเป็นเรื่องจริงเขาตะโกนแล้วโอ้ตายเหอะ
จะ ใครตาย ไอ้บ้าที่มันต่อยลงมาหมูแตก
คุณหมาต้องการสองใบน้องแยมหนึ่งใบพร้อม ลาก่อน
อะไรอ่ะ
พร้อมไปลง โอ้โห ลงแล้วครับลงแล้วครับเร็ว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 มาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าโดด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 แกงแกงแกง เร็วเร็วเร็วจะไม่ได้สามใบสามใบ หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วไอ้สองใบพอสองใบพอสองใบพอ สองสองสองไปเลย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  ไปเลยเอาละครับน้องแยมลงแล้วครับ ป้ามาแล้วครับ ลงแล้วครับลงแล้วครับ ใบเดียวนะครับใบเดียวใบเดียวขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับเอาละครับใบเดียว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 โอ้โห เร็ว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  โอ้โห โอ้โห จังหวะโชคดีมากเลยกลับไปดูภาพ ลาบยศถาบรรดาศักดิ์ ลอยมาลอยไปอยู่หน้าบ้าน
มัน มันกลัวสุดตอนที่ ตอนที่กระโดดลงมาค่ะแต่พอใช่
เออครั้งแรกใช่ไหม
แต่พออยู่ตรงนี้แบบ โอ๊ย ใจชื้นแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
แล้วไงแล้วมันลอยเข้ามือมาเลยพับเลย
แต่คน
ใช่ค่ะก็
คนสวยนี่ท่าโดดโดดโดดอย่างเงี้ย
เออปั๊บลอยทีเดียว ง่ายง่ายมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห เล่นคนแรกสักก็ดี โอ้โห นี่นี่ท่านประธานท่านประธานเราบอกแล้วประธานชมรม
นี่ฮะ เมื่อกี้นี่ผมตัดสินใจเลยผมม้วน
อะไรนะอะไรนะพูดใหม่ดิ
เมื่อกี้นี่ผม ตัดสินใจม้วนหน้าลงมาเลยเพราะถ้าเกิดเอาหลังลงเนี่ยผมผมอันตรายเพราะผมเคยเล่นยิมมาก่อนผม basic กับยิมนาสติก
ไอ้ตรงนั้นไม่ห่วงแล้วครับไอ้ตรงนี้มาคว้าเลยหัวห้องห้องห้องครับ
เออคือมันมันสายอันนี้มันสาย
อ้าวเวลาดีมากเลยนะครับไม่ถึงนาทีเลยนะฮะ
เป็นไงเวลาคะเวลา อ่า
สี่สิบเจ็ดวินาที โอ้ไปแล้วเสาห้า
ลอง
ครับผม
เสาห้าขึ้นไปแล้วครับ
ม้วนเนี่ยม้วนแบบพี่อะ
เฮ้ยระวังโอ้โห
มาชวนคุยหาป้าเนี่ย
โอ้ย
นี่ก็ไม่นี่ก็ไม่จับไม่หยิบเลย โอ้โห จะล่วงไทยอยู่แล้ว เอ้ยพอแล้ว
พร้อม
แล้วถ้าผมไม่โดดผมยืนอยู่ตรงเนี้ย
ก็หารายการใหม่อยู่
ครับพี่ พี่ตานับ
โถ่ผมจะไปแล้วเนี่ย พี่ตาแล้วแล้วโถ่
เลือดมันฉีดแล้ว
ครับพี่ พร้อม ไปลงแล้วครับ ลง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  เร็ว เร็ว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 หายไปไหนแล้วหายไปไหน ลงหายไปไหนเร็วเร็วเร็วมาลงตรงนี้ก็ได้ลงตรงนี้ก็ได้ไปไหน หายไปไหนเร็วเร็ว เร็ว เร็ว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 ยังไม่ได้เลยสามใบสามใบสามใบขึ้นเลยขึ้นเลย เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เร็วสามใบสามใบ สามใบยังไม่ได้ เร็ว เร็วยังไม่ได้อะไรเลยยังไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ครับลงพื้นไม่ได้นะครับเอาละครับเดินแล้วเดินแล้ว ดังปัก เอาแล้วสองใบแล้วสองใบแล้วอีกใบเดีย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 วใบเดียวใบเดียว ได้ยังได้ยังเอามาแล้วแล้วมาแล้วมาแล้วจับไว้จับไว้เลยเร็ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาละครับเร็ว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  ใบเดียวใบเดียวใบเดียว เอาละครับ ออกไปได้นะครับเอาละครับใบเดียวใบเดียวขึ้นเลยขึ้นเลยใบเดียวใบเดียวใบเดียวไปไหนก็ได้เอาใบเดียวครับยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับยัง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 ไปตรงนี้แล้วแล้วกลับไม่ได้ ใบเดียวใบเดียวครับเอาละครับไปเร็ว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  เร็วเร็วเสียบเร็วเสียบเสียบ
โอ้โห ยาก
ผมเป็นคนอยู่ใกล้เหตุการณ์ที่สุดเบาะมันหนามากฮะแต่ผมได้ยินเสียงดังตุ้ม
เสียงอะไรฮะ
ไม่รู้อะไรกระแทกกับพื้นข้างล่าง ดังตุ้มแล้วเขาไปไหนแล้วครับ
น้อง เป็นไรเปล่า อยู่นี่นี่ยืนคุยกับเขาเนี่ย
ลุกไม่ไหว
ตัวใหญ่อะตัวใหญ่อะ
แหมทิ้งนี้ลูกไม่ไหวนะ
ครับโอ้ ต้องการสามใบแกตั้งใจจะเอาสิบเอ็ดใบ แกก็เลยแบบฮึกฮึกฮัดฮึกเหิมอย่างเต็มที่
เป็นไร
เออช้ำมือ
ไอ้ไอ้ตรงนี้ที่ผมได้ยินเสียงเนี่ยแหละ
เฮ้ยเลือด ช้ำนะช้ำไม่เบิกไม่ได้ต้องเลือดออกสองลิตรถึงจะเบิกได้
โอ้ยหายแล้วครับทีนี้
โอ้โห โหน่งกับเอกนี่หนึ่งนาทีสามสิบเก้านะครับ
สามสิบ โอ้อีกเท่าตัวเลย
พร้อมเชิญเลยครับ
เท่งพี่ฝันว่าเท่งหัวนอก
เว้ย พร้อมพร้อม ไปลงแล้วครับ โอ้โหเร็วมากนะครับเร็วมากนะครับไปเร็ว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 สามใบสามใบขึ้นแล้วครับครับสามใบสามใบหนึ่งหนึ่งยังไม่ได้ครับยังไม่ได้หนึ่งแล้วครับไม่ได้ยังไม่ได้ครับได้หนึ่งแล้วครับหนึ่งแล้วครับอีกสองอีกสอง
เร็วเร็วเร็ว เร็ว
อีกสองอีกสองเร็วเร็วเร็วอีกหนึ่ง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 ไปเลยไปเลยเร็วโดนแล้วครับปั๊บไปเร็วปั๊บเร็วไปเร็ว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 ใบเดียวใบเดียว ใบเดียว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 เร็วเข้าไม่เอาเลยไม่เอาเลยไปได้ใบเดียวใบเดียวใบเดียว ไปเลยไปเลยไปเลยเร็ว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  โอ้โห เร็วมากครับเจ้าหน้าที่กำลังจับเวลาลุ้นอยู่นะครับ
เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อุ้ยมันเร็วงั้นนะ
ลุ้นอย่างเดียวอีตาเท่งหยิบทิ้งเป็นกำเลยอะ
ใช้ได้เลยใช้ได้เลยโอ้โห
โอ้โห ของหม่ำยานี่สี่สิบเจ็ดวิ
ฮะฮะ
เวลาออกมาเป็นเจ็ด ข้างหลังเจ็ดครับ ข้างหน้าสามสิบเจ็ดวินาที
โอ้ยแหมเร็วจริงๆอ่ะ
อะไรกันเนี่ยอ้าวสนุกสนานนะฮะขอบพระคุณไปด้วยนะครับ
ของอ่ะของต่างๆเหล่านี้ต้องขอบพระคุณนะคะท่านนายกเทศมนตรีเมืองรังสิตดรเดชากลิ่นกุสุมเอื้อเฟื้ออุปกรณ์เบาะลมมาให้
ไม่ใช่ของเรานะ ขอบพระคุณด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
นะคะขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะขอบคุณค่ะ